สุดท้ายเราทุกคนก็โดนหลอก ในแบบที่มันต่างกันออกไป แต่อีกคนที่ยังโดนอยู่ ก็คือนภา
แล้ว พี่รีจะทำยังไงอะ
จะทำยังไงอะเหรอ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ไม่รู้อะว่าจะต้องทำยังไงต่อไปต้องคิดอะไรอีก ไม่รู้สิ พี่อะ จะทำอะไร ก็นึกถึงแต่ลูก พี่ไม่อยากให้มันเป็นแบบ เป็นข่าวใหญ่โตเพราะพี่ไม่อยากให้มีผลกระทบต่อเขา แค่แบบ มีคลิปใน YouTube เนี่ยมันก็อยู่แบบนั้นไปตลอดชีวิตแล้วอะ ต่อให้พี่ปิดวันนี้ แต่วันนึงเขาก็ต้องโตขึ้น เขาก็ต้องรู้ต้องเห็นอะ ถ้าเขารู้ว่า พ่อของเขาเป็นคนแบบไหน เขาจะเสียใจแค่ไหนล่ะ เหตุผลเดียว ที่พี่ไม่แจ้งตำรวจจับเขา เพราะว่าเขา คือพ่อของน้องขวัญ นับจากนี้เนี่ย เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก
ขอบคุณมากนะพี่ลี
ทั้งไทม์แล้วก็นาออน จะไม่มีทางรู้เรื่องนี้จากพี่ พี่รับรองได้ แต่ ถ้าเอมอยากจะไปเคลียร์ใจเรื่องของเอม เอมก็ทำได้เลย พี่ไม่ยุ่ง สจีก็เหมือนกัน เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันอีก
ขอบคุณนะคะหมอรี
หมอว่า เราทุกคนควรจะอโหสิกรรมให้กัน แล้วเราควรจะไปแค้น คนที่ควรจะแค้น ตกลงไหม
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนให้ฉันทรมาน